โอเค แล้วก็อันนี้มาดูนิดนึง โอเค เรื่องของซึนนะคะทำไมถึงใช้ซึนคะทำไมหนูถึงใช้ซึดา
เพราะว่าเป็นหมวกหรือเปล่าคะแบบหมวกต้องบวกสีด
ถูกต้องนะคะ มีอะไรบ้างที่ใช้ซึดา
หมวกแว่น
ถูกต้องนะคะ ตระกูลโมจากับอันกยอง
모 자, 안경,
นะคะ เพราะฉะนั้นหมวกทุกชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็นอันจอนโม พวกหมวกนิรภัย helmet อะไรอย่างเงี้ยนะคะซยองโมหมวกว่ายน้ำอะไรเงี้ย
수 영모, 수 영모,
อันกยองทุกชนิดนะ แว่นตาแบบ เอาเป็นแบบแว่นกันแดดอะไรเงี้ยนะคะ พวกนี้จะใช้เป็นซึดาหมดเลยเนาะ ซึดามีความหมายอื่นอีกมีอะไรบ้างคะ
เขียนแล้วก็ใช้ไหมคะ
ถูกต้องเนาะ มีอันนี้ที่เขาให้มาแล้วเนาะใส่ใช่ไหมคะ ให้เรานึกถึงอันกยอง ให้เรานึกถึง โมจาใช่ไหม ใส่กับอะไรอีก มีอะไรอีก ได้ไหม
อืม อืมหนูนึกออก
ช่วงนี้เขาใส่อะไรกัน
เออใส่
ช่วงโควิดใส่อะไรกัน
ออกมาสคือมาสคือ
มาสคือ
마 스크,
มาสคือก็ใช้กับซือดานะคะ แล้วก็มีแบบคนไทยเราเรียกกางร่มเนาะ แต่คนเกาหลีแบบเขามองเป็นเราเขาไปอยู่ข้างล่างหรือเปล่านะคะ อูซันจำไปด้วยเนาะ
우 산,
อันกยองโมจามัสคืออูซัน พวกนี้นะคะใช้ซือดาเนาะ แล้วก็อันที่สองคือใช้ซือดาความหมายก็คือซายงฮาดานั่นแหละ
사용 하 다,
จำอันนี้ไปด้วยเนาะ อันนี้เป็นตัวจีนนะคะซายงฮาดา นะ จะเป็นใช้คอมพิวเตอร์มือถืออะไรก็ได้นะคะ หนูเคยได้ยินอียงฮาดาไหม
이용하다,
ค่ะ
อียงฮาดาคืออะไรคะ
ก็คือใช้เหมือนกันไหมคะ
ใช้อันนี้เป็นแบบใช้ประโยชน์นะคะ แบบ utilize อะไรเงี้ยนะคะ อียงฮาดา
ค่ะ
Benefit.
เอาประโยชน์เป็น take advantage ก็ได้นะ ไปดูรูปประโยชน์อีกทีแล้วกันนะคะ โอเคเนาะ แต่ส่วนมากก็คือนึกถึงการใช้ประโยชน์นั่นแหละนะคะ ใช้ให้เกิดประโยชน์นะใช้ประโยชน์กับใช้
그래서 보통 사용하다는 어떤 물건을 많이 쓰고 이용하다 어떤 서비스 관련된 거를 이용하다 이렇게 많이 씁니다.
นะคะ โอเคเนาะ ซอบิสึ 이용하다 นะคะแต่รวมๆก็คือซือดานั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แยกมากบางทีแบบข้อสอบให้เราเลือกคำศัพท์ใกล้เคียง ถ้าเขาไม่ได้คิดมากซือดาซายงฮาดา อียงฮาดา หนูก็ดูไปแล้วกันเนาะนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มีเขียนใช่ไหม นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ รสชาติอะไรคะ
คือดะ อืม เปรี้ยวเหรอคะหรือ อืมอืม เค็ม รสชาติหรือเปล่าคะมันคือรสชาติหรือเปล่าคะ
เนี่ย ครบแล้ว เหลือให้อีกที่ยังไม่ได้บอกนะคะเอามาดูกันนะ ซึดารสชาติขมนะคะคำว่า
อ๋อ ผมโอเค
อันนี้เนาะหมัดแปลว่ารสชาตินะคะ เพราะฉะนั้นมาชิอิตา มาชิตา คือคนเกาหลีคิดว่ามีรสชาติก็คืออร่อย ไม่มีรสชาติก็คือไม่อร่อยนั่นแหละใช่ไหมนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะ มาดูกันเปรี้ยวเค็มมาดูนิดนึงทบทวนนิดนึงเนาะได้อะไรบ้างอ่ะเอาให้ครบเลยเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานอะไรเนี่ยเอามาให้ครบนะคะ อ่ะโอเค เอาหนูชอบรสชาติอะไรมากสุดเรียงตามเอาที่หนูชอบอ่ะหนูชอบอะไรมากสุดคะรสชาติอะไรที่สุด
เออ หวานถ้าหวาน
ชอบกินหวาน หวานเรียกว่าอะไรคะ
หนูจำหวานไม่ได้แต่ว่าถ้าแบบหวานแบบกลมกล่อมมันคือไทยคมอะไรต่างไหมคะ
ก็คือทาลดานั่นแหละนะคะ
อ๋อไทยจ้ะโอเค
ทาลดานะปกติลงท้ายด้วยคมมันจะเป็นแบบ อร่อยกลมกล่อมอะใช่ไหมทาลคมฮาดาแมคฮาดาก็ได้ใช่ไหมมาจากแมตตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเผ็ดเนาะ
ค่ะ แมปตา
맵다,
맵다ใช่ไหมเผ็ด 맵다ใช่ไหมคะแบบเผ็ดแบบกลมกล่อมใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกแล้วเนาะก็เป็น매콤하다 ใช่ไหมคะ
맵 다, 매 콤하 다,
อันนี้ก็จะมีเป็น
달 콤 하 다, 달콤하 다,
달콤 하 다 하다 โอ้ยคมนะ อ่ะโอเคนะคะ ออกไหมอ่านออกไหมเนี่ยอ่ะโอเคนะคะอ่ะต่อมาเปรี้ยวได้ไหมเปรี้ยว
โอ้เปรี้ยว เออ เปรี้ยว ชีดะ
ถูกต้องนะคะชีดานะ
시 다,
ชีดะ
แต่นี้ชีคมฮาดาไม่มีนะคะเป็นเซ
โอเคค่ะ
ฮาดา นะคะเซคมฮาดา
그래서 한국의 그 chewing candy 중에 새콤달콤이라는 사탕이 있어요.
มาดูกันเซคม
태국으로 뭐 하이츄 뭐 그런
อืม
데
ไฮชูนั่นเป็นของญี่ปุ่นปะใช่ไหมหรืออะไรไม่รู้
아, 몰라. 그 세븐에서 파는 거.
<laughs> นะ
คุมไดคุม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะคะพวกนี้
이게 과일만
อ่า
คล้ายๆไฮชูของเราอ่ะใช่ไหมนะคะ
อ่าค่ะ
อันนี้เนาะเป็น 새콤달콤ก็คือจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะนะคะ새콤달콤นะแต่บางทีบางคนก็เรียก달콤
이 chewing candy
새콤ก็มีนะแต่ว่าส่วนมากเขาจะใช้เปรี้ยวขึ้นก่อนนะเปรี้ยวๆหวานๆแต่ก็คือแบบมันไม่ได้ fix นะหนูสามารถสลับตำแหน่งได้หรือจะเอาอะไรแบบเน้นหลักอะนะคะแต่ส่วนมากเปรี้ยวๆหวานๆหวานๆเปรี้ยวๆก็ความหมายเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมนะคะเผื่อไปเจอบางคนใช้สลับตำแหน่งกันก็ได้นะแล้วแต่ นะคะอ่ะโอเคเนาะแต่ด้วยความที่มันเป็นยี่ห้อของลูกอมไปแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถเดารสชาติได้เนาะจำอันนี้ไปก็ได้เนาะ새콤달콤ให้นึกถึงเปรี้ยวๆหวานๆนะคะโอเคเนาะ นะคะ매콤달콤ก็ได้นะเผ็ดๆหวานๆอะไรเงี้ยเราเอาไปผสมรสชาติกันเองได้นะ
이렇게 떡 볶이 맛이 들어가 있어요.
นะคะ ใช่ไหมต๊อกบกกีเผ็ดๆหวานๆของไทยก็จะเป็นแบบอะไร <laughs> แมคมเซคมไหม
<laughs> 예, 맞아요.
<laughs> ของไทยเราเน้นแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
양, 새콤달콤 이
นะคะ อ่ะโอเคเนาะอ่ะอันนี้เราก็จะเป็นขมอ่ะแล้วเค็มอ่ะ
햄,
เอ็มจ้าดะ
짜다,
จ้าดะใช่ใช่
นะคะจาดาจับเซอร์ฮาดา
짜 다, 짭짤하 다,
ก็จะมีแบบเป็นแบบเค็มแบบอร่อยอ่ะนะคะเขาเรียกว่าจับจ้าฮาดา
짭 짤하 다.
นะคะเอาไปด้วยแล้วกันเนาะคือจาดาแบบส่วนมากฟังแล้วไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะโอเคนะคะ
ค่ะ
짭짤하다คือแบบยังอร่อยอยู่นะเค็มแบบเค็มกลมกล่อมเค็มแบบอูมามิใช่ไหมนะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะขมขมมันก็คือขมอะนะคะโอเคเนาะอ่ะโอเค อันนี้โอเคนะ พอได้นะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค แล้วก็แถมนิดนึงแล้วกันเนาะไหนๆเราพูดถึงคำที่ยากขึ้นนิดนึงนะคะคำว่าเขียนส่วนมากถ้าหนูเขียนกรอกเอกสารน่ะนะคะ ส่วนมากเวลาเช่นเราใช้ 서 류를
서류 를
쓰다ก็ได้แต่มาอาจจะแบบฟังดูแบบ TOPIK หนึ่งนิดนึงเนาะนะคะ เราสามารถใช้คำว่า작 성 하다 นะคะ
작성 하 다
แบบกรอก
뭐 이렇게 폼 있는 느낌이
เขียนอะไรเงี้ยส่วนมากเป็นกรอกแล้วกันแปลเป็นกรอกอะไรเงี้ยนะคะความหมายคือ쓰다นั่นแหละถ้าหนูเห็น작성하다แล้วก็เขาให้เลือกคำที่เหมือนกันให้หนูเลือก쓰다นะคะโอเคเนาะแต่ถ้าแปลนิดนึงจะแบบกรอกส่วนมากจะใช้กับพวกแบบฟอร์ม หรือเอกสารต่างๆนะคะโอเคเนาะอันนี้เป็นเรื่องของคำศัพท์โอเค시험에ใช่ไหมนะคะ합격하
ค่ะ
기억 하 다
다 เนาะเนาะ붙다ก็ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นะคะโอเคเนาะแล้วก็전 화 번 อันนี้น่าเสียดายนิดนึงอันนี้หนูไม่ได้ตอบมาเพราะจริงๆเนี่ยน่าเสียดายเพราะจริงๆมันมีอยู่ในข้อข้างบนน่ะใช่ไหมตรง합격하다มันเราเห็นไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ
전 화 번호
ดูนิดนึงแล้วกันเนาะหนูเข้าใจความแตกต่างของสองตัวนี้ไหม수 료 하 다 กับ이 수 하 다
수 료 하 다 이 수 하 다
ซูโดฮาดาซูโดฮาดาคือ
수료하다
โอเคมาดูกัน
มันคือสำเร็จการศึกษาเหมือนกันแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงใช่ไหมโอเค แล้ว신청하다ได้ไหมคะ
신청하다
เออสมัคร
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นใบสมัครเรียกว่า신
หรือเปล่าคะ
청
청 서
신 청서
ซอคือพวก서류 เอกสาร신청서คือใบสมัครนะคะ신청하다คราวนี้수료하다กับ이수하다มันจะแปลว่าจบอะไรเหมือนกันใช่ไหมมันต่างกันที่이수하다มันจะแบบเป็นคอร์สเล็กๆเล็กๆคอร์สหนึ่งอันอย่างเงี้ยจบคอร์สอะเขาเรียกว่า이수하다แต่ถ้า수료하다คือแบบหนูจบคอร์สแบบคอร์สใหญ่
ซิงซิงโซ
เช่น เรียนจบม.6 แล้วเงี้ยจบแล้วอ่ะจบหมดแล้วอ่ะนะคะ หรือว่าเรียนของปริญญาอย่างเงี้ยก็คือหนูจะต้องมีแบบหลาย
ค่ะ
ๆ คอร์สที่ต้องแบบ이수하다ก่อนมันถึงจะได้รับใบประกาศนียบัตรแบบ수료하다อย่างเงี้ยโอเคเนาะนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคเนาะก็คือให้มองว่า이수하다แบบเป็นพวกคอร์สอันๆเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ수료하다คือจบแบบคอร์สรวมๆคอร์สใหญ่คือจบหมดแล้วอะเรียกว่า수료하다อันนี้โอเคโอเคไหมคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ได้นะ อ่ะต่อมานะคะ อันนี้นะคือ어 떻게 해요แปลว่าอะไรคะ
을, 을를 어떻게 해?
ทำยังไง
ทำยังไงใช่ไหมน่าจะเปลือใช่ป่ะตอนตอบตอนนั้นใช่ไหมนะคะเนาะอันนี้นิดนึงเนาะอันนี้นะคะอ่ะจริงๆ어떻게บวกกับกริยาอะไรก็ได้เนาะอะไรสักอย่างยังไงกำลังคิดอยู่ว่าหนูอาจจะไปจำผิดกับนั่นแน่เลย어떻게
มันแปลว่า ทำยังไง
되세요ใช่ไหม
전화번호가 어떻게 되세요?
ถ้าเกิดสมมุตินะ
อืมค่ะใช่ใช่ ค่ะ
เขาเป็น 어떻게 되 세요
되 세 요?
โอเคนะ 전화번호가 어떻게 되세요 ได้นะคะคำนามอีกา แล้วก็ 어떻게 되 세요 อันเนี้ยโอเคนะ
세 요?
มันเป็นคำสุภาพของ뭐예요 몇 번이에요 ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นนกพิมานนะ
ค่ะ
เป็นรูปสุภาพ หนูจะบอกว่า 전화번호가 어떻게 되세요 주소가 어떻게 되세요 이메일이 어떻게 되세요 ก็ได้นะ รวมทั้งชื่อ ถามชื่อ ถามอายุ อะไรเงี้ยใช่ไหม성함이 연세가 อะไรพวกเนี้ยนะคะนะไม่อย่างนั้นก็เป็น ถ้ามันมี뭐예요 หนูก็ตอบ뭐예요 ก็ได้นะ ใช้ได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์คืออะไร อันนี้ได้อยู่นะนะคะ몇 번ก็ได้뭐예요ได้ มี어떻게 되세요ก็ได้นะคะ แต่어떻게 해요อันนี้ไม่ได้นะ โอเคไหมคะ
ค่ะโอเคค่ะ
เนาะโอเคนะคะ몇 살ใช่ไหมเมื่อกี้เราบอกไปแล้ว ถ้าจะให้สุภาพกว่านี้เราต้องถามเป็น 연 세
연 세가
ใช่ไหมคะ 연세가 어떻 게 되 세요
어 떻게 되 세 요?
อันนี้เนาะนะคะ อันนี้โอเค
어 디에서 왔어 요?
ไม่เกี่ยวเลยตอบเป็นหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมคะโอเคเนาะที่เหลือโอเคไม่มีปัญหา
번호
มาดูเรื่องยานิดนึงแล้วกันเนาะนะคะ ยอนโกเราดูไปแล้วยอนโกคือยาอะไรนะ
연 고
ยอนโกเอ่อเป็นยาทาค่ะ
พวกยาทาใช่ไหมนะคะ
다
พวกนี้เนาะเราใช้กับยอนโกด้วยพารุดาใช่ไหมเราทาใช่ไหมคะโลชั่นก็ได้นะครีมกันแดดก็ได้นะ
바르 다 로 션 화 장품
นะคะ ที่เราต้องทานะคะแล้วก็พาสื่อ
파 스 사실 패치 일본 발음이
เขา เรียกอะไรพาสื่อเหมือนไอ้พวกตาเสือแปะปวดคลายกล้ามเนื้อ
อ๋อค่ะ
แบบเนี้ยนะคะ ใช่ไหม
쿨 파 스
โอเคค่ะ
เขาเรียกอะไรแผ่นแปะคลายกล้ามเนื้อนี่ค่ะแผ่นแปะตาเสืออย่างนี้แล้วกันเนาะเราเรียกตาเสือ
อืมแปะ
파 스를
โอเคนะคะพาสื่อเนาะใช้
붙 이 다
พุชีดา
파스를 붙이다
นะคะ ติดเข้าไปใช่ไหมนะคะ คราวนี้โซฮาเจกับเฮลเจสองอันนี้คืออะไรคะ
อ๋อโซฮาเจน่าจะเกี่ยวกับลำไส้ยาช่วยย่อยไหมคะ
ถูกต้องนะคะ
อืม
มาดูเนาะโซควาจริงๆไม่เกี่ยวกับลำไส้นะ แต่เกี่ยวข้องกับการช่วยย่อยถูกต้องนะคะ
อ๋อ
เพราะคำว่าโซควาฮาดาแปลว่าย่อยอาหารนะคะ
소화하 다
อ๋อค่ะ
ถ้าเราแบบย่อยไม่ค่อยได้นะ ก็เป็นแบบโซควาชาอันเทโออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ
소화가 잘 안 되다
จะใส่กาก็ได้เนาะเพราะปกติเราต้องรู้คำนามพวกเทดามันใช้กับอีกาใช่ไหม
이가 되다
นะคะนะอีกาเทดาโซฮากาชาอันเทดาอย่างเงี้ยนะคะ แบบอาหารย่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะโซฮากาชาเทโอก็คือโอ้โหย่อยดีมากนะคะ ถ้าเรามีปัญหาเรื่องการย่อยใช่ไหมคะ หรือเขาเรียกว่าโซฮาพลุยัง
소화불량 소화불량
ก็คือแบบมีปัญหาย่อยไม่ดีอะนะคะ แบบ indigestive อย่างเงี้ยนะ พวก indigestion ปัญหาเกี่ยวพวกเนี้ยนะคะ หนูจะไปทำเป็น verb adjective noun หนูไปเปลี่ยนเอาเองนะ แต่นี่เป็นคำนามนะคะนะอันนี้นะคะ 소화제 ปกติแล้ว 제 ใช้กับพวกสารต่างๆอะนะคะ มันไม่จำเป็นต้องเป็นยาก็ได้นะ อย่างเช่น 세제 หนูเคยได้ยินไหม
세제
เซเจ
เซเ
เซเจ เช่น 주방 세
ไม่เคยเลยค่ะ
세제 세탁세제
제 세 ในที่นี้เป็นตัวภาษาจีนของคำว่า 씻다 씻다 แปลว่าล้างนะคะ
씻 다
제 คือพวกสาร
อ่า
ใช่ไหม 주방 세제 ก็คือเป็นพวกน้ำยาล้างจานที่เราใช้ในห้องครัวใช่ไหมคะ 세탁세제 ก็จะเป็นพวกน้ำยาซักผ้าใช่ไหม 세탁하다 빨래하다 นะคะนะอันนี้แถมให้แล้วกันเนาะวัฒนธรรมคนเกาหลีนะคะ เวลาขึ้นบ้านใหม่ ปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่เรียกว่าอะไรคะได้ไหม
อ๋อ
집 อะไร
ฉิบอะไรฉิบอะไร
집
ชิบชัน
ไม่มีชันชีนะ ไม่มีชันชี
เออชิบ
<laughs> 집들이
집들이
ชิบดรีอ๋อใช่ใช่ใช่
นะคะ 집들 이
ชิบดรี
집들이 นะคะปาร์ตี้ขึ้นบ้านใหม่เนาะเขาจะชอบให้พวก 세제 ต่างๆนะคะ กับ 휴지
휴 지
จำไปเลยเนาะ 휴지 กับพวก 세제 นะคะ 주방 세제 แล้วก็ให้พวก 세탁세제 อย่างเงี้ย อันนี้แม้ว่ามันดูเหมือนไม่อะไรมาก แต่คือคนไทยเราไม่ให้กันอะใช่ไหมปกติแล้ววัฒนธรรมไทยเราไปบ้านเพื่อนให้ทิชชู่มันแปลกๆนิดนึงใช่ไหมนะคะ ก็คือคนเกาหลีเขาชอบให้ของที่มันแบบใช้ได้จริงอะนะ นอกจากจะมีพวก 휴지 세제 บางทีเขาก็ให้พวกอาหารกระป๋อง หรือว่าแบบอีพวกเซตเครื่องใช้เซตสแปม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็เป็นของที่คนไทยไม่ค่อยให้ใช่ไหมไปบ้านเพื่อนให้ปลากระป๋องเพื่อนคงแบบไม่น่ารัก <laughs> ใช่ไหมคะประมาณนี้เนาะคนเกาหลีเขาก็จะให้ของแบบนี้กันนะคะ
โอเคค่ะ
สบู่ยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ได้นะคะโอเคเนาะสำหรับ 집들이 จำไปแล้วกันเนาะ 세제 เพราะฉะนั้น 소화제 ก็คือยาช่วยย่อยนะคะ เมื่อเรามีปัญหา 소화불량 소화가 잘 안 되다 อย่างเงี้ยนะคะ 해열제 คืออะไรคะ
해열제
ยาลดไข้ค่ะ
ถูกต้องนะคะลองนึกถึงยอใช่ไหม 열이 나 다 ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
열이 많 이 나 다 นะคะอันนี้แฮมันเป็นเรื่องของการแบบคลายนะคะการแก้ปัญหาการคลายอะไรเงี้ยคลี่คลายอะไรเงี้ยนะคะ
많 이 나 서 음.
ก็ได้เนาะก็จะเป็นเรื่องของยาลดไข้นะคะ ถ้าหนูจะใช้พวกยานะ ปกติก็
마 먹 다 마 시 다
먹다 드 시 다 ก็ได้นะ 마시다 ถ้าเป็นยาน้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้คำศัพท์ที่มันยากขึ้นกว่านี้หน่อยก็ได้นะคะ หนูรู้จักไหม มีคำว่าอะไรคะ
อ๋ออืม อืมไม่รู้จักเลยค่ะ
อ่ะ
ที่
นะคะเอามาดูกันนะ약을 복용하다
약을 복 용 하 다.
คุณ 복 용 하다 นะคะ 약을 복 용 하 다 นะคะ
복용 하 다. 그래서 약국에서 봉투를 받으면은 복용법 이렇게 써 있어요.
อืม
복용 방법. 뭐 식후 30분 뭐 이렇게 써 있어요.
นะคะ
하루에 3번.
법ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงกฎหมายเสมอไปเนาะนะคะ หมายถึง방법ก็ได้นะคะ อย่างเช่นเราพูดถึง요리법อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะหมายถึง요리 방법นั่นแหละวิธีการทำอาหารถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น복용법นะคะ ก็จะเป็นวิธีการกินยานั่นแหละนะคะ มันก็คือใช้ยาก็ในที่เนี้ยนะโอเคเนาะก็คือวิธีการกินยานั่นแหละเนาะ요리법เราไปไหนเลยโอเคเนาะ
ค่ะ
요리법.
นะคะ อันนี้โอเคนะ พอได้นะคะ
ค่ะโอเค
โอเค ไม่มีปัญหาอะไรพวกนี้ถูกหมดเลยเนาะยองซังหรือใช้คำว่าทงยองซังก็ได้นะ
상, 동 영 상.
นะคะทงยองซังหมายถึงพวกวิดีโอเนาะนะคะ통화하다กับ전화하다ต่างกันยังไงคะ
เอ่อ
ได้ไหม
ทัว ไม่ได้ค่ะ
통화하다คือการคุยโทรศัพท์นะ
ทัว
전화하다คือการโทรหาใคร คนที่เราโทรหาเป็น에게한테
อ๋อ
친구에게 친구한테 전화해요นะคะ
ค่ะ
เราคุยกับใครใช้하고นะ เราคุยกับคนนั้นใช่ไหมเหมือน하고 통화하다 얘기하다 อันนี้โอเคเนาะนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
แล้วก็แถมให้แล้วกันไหนก็พูดถึง동영상นะคะ เวลาหนูใช้사진แปลว่ารูป동영상แปลว่าวิดีโอนะ หรือ영상ก็ได้นะคะ ถ้าเราถ่ายนะคำที่หนูควรรู้สำหรับ topic หนึ่งนะคะ คือ찍다
찍다.
สำหรับ topic
ค่ะ
แบบสองอะนะคะ เขาใช้คำว่า촬영하다
촬영하다.
โอเคเนาะก็คือถ่ายเหมือนกันนั่นแหละนะคะ
อืม
ใช้เป็นดราม่าก็ได้ยินบ่อยนะ드라마를 촬영하다เพราะฉะนั้นสถานที่ถ่ายทำดราม่าเขาเรียกว่า드라마 촬영지
드라마 촬영지.
지ก็คือพื้นที่พื้นดินสถานที่ใช่ไหมนะคะ สถานที่ถ่ายทำดราม่านะคะ อันนี้โอเคกุบไม่มีปัญหาพี่นกตา
높다.
รองเท้าส้นสูงเรียกว่าอะไรคะ
รองเท้าส้นสูง
ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไร
เออ
ได้ไหม
เออ
จริงๆมาจากภาษาอังกฤษ
อืม
<laughs> จริงๆไม่มีภาษา เขาใช้คำว่า high heel
하이힐.
อ่า
จริงๆไม่มีภาษาเกาหลีเนาะโอเคเนาะอันนี้นะคะไซส์ก็คือไซส์ใช่ไหมนะคะหรือใช้คำว่า
ค่ะ
크기,
ชีซู
치 수,
ชีซูก็ได้คือกีแปลว่าขนาดนะคือกีแปลว่าขนาด치수ก็คือไซส์อะนะคะแต่นึกถึงส่วนมากจะเป็นเรื่องแบบ
크 기. 아, 이게 약간 넘버 가 있 어요. 숫자.
เป็นรองเท้าอะไรเงี้ยที่มันจะมีตัวเลขอะนะคะนะเบอร์อะไรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นปกติร้านรองเท้าจะเห็นคำว่าไซส์치수หรืออาจจะใช้คำว่า크기ก็ได้นะคะ ส่วนถ้าเป็นความสูงนะเขาเรียกว่า 높이
높이.
นะคะ 높이 หมายถึงความสูงนะคะโอเคเนาะอ่ะพวกนี้นะคะที่เหลืออันนี้เป็นเรื่องโอเค อันนี้เอา grammar ที่เหมือนกันใช่ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจบเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนี่เป็นเรื่องของ grammar อีกอันหนึ่งก็เอาจบแค่ตรงเรื่องของ vocab แล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวครั้งหน้ามาต่อตรงนี้นะตอนแรกครูกะว่าจะดูแค่ตรงที่หนูผิดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรแต่ว่าก็คิดว่าน่าเสียดายเนาะเพราะว่าหลายๆคำศัพท์หรืออะไรเงี้ยก็ดูเช็คอีกทีว่ามีคำไหนที่หนูไม่รู้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยนะคะจะได้ช่วยทบทวนให้เพราะว่าหนูถ้าเอาจริงๆนะตั้งใจเหลือเวลาอีกครึ่งปีก็ยังพอมีเวลาทบทวนอยู่โอเคเนาะนะคะ
โอเค ค่ะ
แล้วก็ยังไงปีหน้าถึงจะค่อยสอบเอ็นอยู่แล้วใช่ไหมนะคะก็มีเวลาปีหน้าสอบตอนไหนนะแพทปกติสอบเดือนมีนาใช่ปะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะแต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วจะมีแพทเอ่มคือ PAT มันจะไม่มีภาษาเกาหลีแล้วค่ะคือแบบพวก PAT ภาษามันจะย้ายไปอยู่วิชาสามัญ
อ้าวเหรอ
แต่ว่าก็สอบปีหน้าเหมือนเดิมใช่ไม่แน่ใจว่าข้อสอบจะเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่คิดว่าอาจจะเหมือนเดิมค่ะ
แต่ข้อสอบ PAT มันก็ดูเป็นแนว TOPIK มากเลยนะเนาะหลังๆข้อสอบแบบแนว
ค่ะ
TOPIK เลยอะนะคะก็ไม่เป็นไรอะประมาณนี้เพียงแต่ว่ามันอาจจะมี part grammar เข้ามามากกว่า TOPIK นิดนึงเนาะนะดูเหมือนแล้วเขาก็ชอบถามคำคล้ายคำเหมือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะมีคำศัพท์ไหนที่ใช้แทนกันได้มีความหมายอื่นๆด้วยแบบ 쓰다 ในที่นี้มีกี่อันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมจะเห็นอยู่แล้วก็มี part วัฒนธรรมเข้ามานะคะก็จะต่างกับ TOPIK นิดนึงนะคะอ่ะพวกนี้ส่วนมากเดี๋ยวเรามาดูกันต่อแล้วกันเนาะครั้งหน้านะคะวันนี้หนูมีตรงไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจไหมคะเกี่ยวข้องกับ으릴까요
ค่ะ
으릴래요 아어서หรือว่าการใช้อืมยอนหรืออะไรเงี้ยมีตรงไหนไม่ค่อยเข้าใจไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ
โอเคไหมได้อยู่เนาะครูมีตรงไหน
ได้อยู่ค่ะ
เร็วไปไหมคะพอได้ไหม
พอได้ค่ะ
โอเคเนาะก็ถ้าเร็วไปบอกนะเพราะว่าครูคิดดูเพราะครูดูจากที่หนูทำมาส่งครูว่าหนูพื้นฐานดีอ่ะก็เลยเหมือนเป็นการทบทวนมากกว่าอาจจะไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะก็เลยไม่ได้มานั่งสอนเป็น grammar แล้วก็ให้ดูตัวอย่างเยอะๆปกติถ้าสอนแบบถ้าเริ่มสอนนักเรียนแต่บางทีจะไม่ได้เร็วขนาดนี้นะคะแต่ถ้าหนูรู้สึกว่าเร็วไปหรือยังไงก็บอกได้นะคะอันนี้คือครูคิดว่าแบบสำหรับคนที่มีพื้นฐานเราเตรียมตัวสอบก็คือสิ่งที่ต้องรู้แล้วก็ตัวอย่างก็เดี๋ยวครูเพิ่มให้จากอันนี้ละกันอันนี้ครูเตรียมให้นักเรียนอีกคนนึงให้เขาเป็นการบ้านนะคะก็เดี๋ยวหนูลองไปนั่งดูอีกทีละกันตัวอย่างประโยคมีอะไรบ้างนะคะลองดูมีคำศัพท์แต่ครูว่าคำศัพท์ไม่น่าจะยากเพราะครูเลือกประโยคที่มันไม่ได้ยากมากอะนะคะก็คือเน้นให้เขาดูตัวอย่างประโยคเฉยๆบางอันก็เป็นบทสนทนาบางอันก็คือเป็นประโยคเป็นพันมาบ้างเป็นแบบมีโยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองไปดูละกันจะได้ฝึกดูโครงสร้างประโยคนะโอเคเนาะ
อ่าค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะอ่ะก็เดี๋ยวส่งวิดีโอให้แล้วก็จะ อันเนี้ยนะคะ ไฟล์อันนี้ด้วยหนูก็มีอะไรทักมาอีกทีละกันนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณครู
ได้ค่ะ ถ้าหนูอยากได้แบบฝึกหัดเกี่ยวกับ grammar อะไร หรือว่าคำศัพท์ประเภทไหนหนูทักมานะ เดี๋ยวครูจะจัดให้แล้วเดี๋ยวก็จะส่งให้นะคะ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ยังไงหนู ท่องศัพท์เยอะๆนะคะ ยังไงตอนนี้ถ้าเราอยากได้แบบ 4급อะเรายังไม่ต้องเน้นเขียนก็ได้นะ ก็คือ grammar พื้นฐานหนูเก็บให้หมด
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่จะช่วยหนูได้ดีที่สุดคือคำศัพท์นะคะคำศัพท์หนูต้องรู้เยอะกว่านี้นะ โดยเฉพาะคำศัพท์ที่มันแบบยากขึ้นอย่างเช่นเมื่อกี้복용하다 작성하다นะคะ หรือ사용하다 이용하다อะไรเงี้ยคำศัพท์พวกที่เป็นตัวจีนหนูลองไปท่องคำศัพท์แบบนั้นเยอะขึ้นแล้วหนูก็จะครูเชื่อว่าสี่น่าจะไม่ยากเกินไป ถ้าคำศัพท์ได้นะ เอา grammar ระดับนี้เลยอะถ้าคำศัพท์เยอะขึ้นอะโอเคอยู่ ได้ถึง TOPIK 4อยู่ นะคะ
โอเคค่ะ
โอเคเนาะเราไปเก็บคะแนนจาก part การฟังการอ่านเก่านะแล้ว part การเขียนเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจากที่ได้TOPIK 4ดูแล้ว แล้วค่อยมาฟิตเรื่อง grammar อีกทีนึงนะคะ โอเคนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ได้ค่ะ ส่งวิดีโอให้นะคะ
감사합니다.
อืม